MamBob Let's Go
นี่คือพระวิหารหทัยนเรศวรคุณผู้ชมค่ะบนนี้เงียบสงบเล็กๆนะคะ ไม่ได้แบบใหญ่อลังการแต่ว่าความงดงามอลังการมาก เราจะนอนกันที่นี่คืนนี้ป๋าเราจะนอนเฝ้าดอยหลวง
โดยหลวงเฝ้าเราด้วย
ใช่แล้วค่ะที่นี่ที่พักที่ชื่อว่าอาซาเลียป๋าขา
แนวคิดจริงๆ อยากทำเป็นเกษตรอินทรีย์แบบปลอดสารพิษ
เราก็เลยแบ่งพื้นที่ออกเป็น3 ส่วน
3 ส่วนค่ะ
5 ไร่เป็นอันนี้เป็นที่พักสำหรับทุกคนมาพักได้คุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีสปามีซาวน่าแช่น้ำเย็นแช่น้ำอุ่นน้ำร้อนมีให้หมดเลยมีที่พักแสนสะดวกสบายห้องมีตั้งแต่แบบ2ห้องนอนก็มีป๋า
ค่ะ ค่ะ น้ำร้อน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อเหรอ
2ห้องนอน1ห้องนอนมีหมด อันนี้เป็นหลังใหญ่
เป็นบ้านหลังใหญ่เป็น2ห้องนอนค่ะ แล้วก็1ห้องน้ำใหญ่ ที่จริงบ้านหลังนี้เนี่ยจะเหมาะมากๆสำหรับ Family ค่ะ
โอ
เชิญค่ะ
้
I like this one.
น่าอยู่น่าอยู่ ห้องน้ำเข้ามาตีวอลเลย์บอลในนี้ได้เลย มี2 ห้องนอนคุณผู้ชมขาทางนี้
ค่ะ 2 นอนค่ะ ค่ะ จะแบ่งเป็นห้องหลังเล็ก
มี master bed กับเด็กนะลูกอยู่
ค่ะกับ
ใช่1 ครอบครัว
ค่ะ
MamBob Let's Go.